สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เสือพงษ์จะมาสอนนะครับ ว่าคนที่เล่นเกมบาคาร่าเป็นกับคนที่เล่นเกมบาคาร่าไม่เป็นเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ คนที่เล่นเกมบาคาร่าไม่เป็นเนี่ยบอกก่อนว่าเขาจะไม่ดูเขาไพ่อะไรเลย เล่นตามดวงเอ้ยเปิดนี้กูชอบน้ำเงินแบบเปิดนี้กูชอบแดงว่ะแทงแม่งมั่วๆไม่มีที่มาที่ไปในการได้หรือว่าการเสียนะครับ สุดท้ายเนี่ยสิ่งที่คุณเล่นมาใช่วันนี้ดวงคุณอาจจะดี1อาทิตย์นี้ดวงคุณอาจจะดีมา7วันคุณแม่งได้กำไรมาเยอะสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณก็ไม่รู้ว่ามันได้มายังไงว่ากูแทงต้องแทงแบบนี้นะต้องลงแบบนี้สุดท้ายอาทิตย์ต่อมาก็เสียเดือนต่อมาแม่งก็เสียสุดท้ายแม่งก็จะบอกว่าเกมบาคาร่าเนี่ยแม่งโกงหรือว่าเล่นยากนะครับนะพอจะเข้าใจไหมเพราะสุดท้ายเนี่ยคุณแบบเล่นตามดวงอะแล้วใครแม่งดวงดีทุกวันดวงดีทุกเดือนดวงดีทุกปีล่ะจริงไหมแสดงว่าคุณที่ได้มาเนี่ยยังไงคุณก็คืนโต๊ะอยู่แล้ว 1,000,000% นะครับมาเดี๋ยววันนี้เสือพงษ์จะมาเล่นให้ดูว่าคนเล่นเป็นเนี่ยเขาเล่นกันยังไงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวหาห้องก่อนนะวันนี้เล่นที่มือถือเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราอยู่ที่โต๊ะ เซ็กซี่บาคาร่านะครับ โต๊ะเซ็กซี่บาคาร่าเดี๋ยวหาห้องที่เราถนัดหรือว่าสวยๆนะอ่ะห้องนี้แม่งจ้ำโบ๊ะบอกเลยห้องนี้แม่งโคตรสวย มันเป็นเขาไพ่2ตัด1นะครับ อ่ะสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นหรือว่าคนที่ดูเขาไพ่ไม่เป็นก็จะงงอีกว่า2ตัด1แม่งคืออะไรวะพี่2ตัด1อ่ะดูจากกราฟใหญ่นะแดง2น้ำเงิน1แดง2น้ำเงิน1แล้วก็แดง2ตาต่อไปมันจอกอะไรครับน้ำเงินนั่นเองถ้าเป็นกราฟถ้าตามกราฟนะ2ตัด1นะ ประมาณนี้ เสือพงษ์เนี่ยสอนไม่มีกักแน่นอนนะครับสอนหมดไม่มีกักวิชาอยู่แล้วคุณได้คือผมยินดีด้วยคุณเข้ามาชมคลิปผมโอเคผมได้ตังค์จาก YouTube นะครับ ขอบคุณทุกคนนะฮะที่เข้ามา ถ้าผมทำให้คุณได้คุณก็ติดตามคลิปผมจริงไหมล่ะไม่มีอะไรยากประมาณนั้นอ่ะเมื่อกี้มันออกแดงไปเห็นป่ะตามเขาแดงออก2ไม้นี้สลับไปที่น้ำเงินอัดน้ำเงินแม่งเลย 20,000 บาทไม้นี้นะ ไม้นี้ล่อที่ player นะครับ 20,000 บาทเดี๋ยวดูว่ากราฟเนี่ยมันจะตรงหรือเปล่านะถ้าตรงกราฟตามกราฟแม่งยังไงก็ถูกไม้นี้นะไม่ต้องลุ้นอะไรมาก การดูกราฟเนี่ยไม่ยากครับโต๊ะบาคาร่าเนี่ยมันมีทั้งหมด8สำรับไพ่เนี่ยมันแล้วแต่ที่นะแต่ส่วนมากจะ8สำรับเอามาสลับรวมกันเห็นป่ะแล้วมันก็จะดึงออกมาทีละใบทีละใบเนี่ยสุดท้ายแม่งก็ออกตามกราฟวนๆแม่งไม่ไปปิงปองมังกร2ตัด1 3 2 1อะไรประมาณเนี้ยวนๆอยู่แบบนี้นะครับ เมื่อกี้เห็นป่ะแดก 20,000 ไม้นี้สลับไปที่แดง อ่ะจะไม่พูดเยอะละเดี๋ยวทุกคนจะงงนะครับดูตามเล่นไปด้วยพูดไปด้วยแล้วกัน เห็นไหมแดง2น้ำเงิน1แล้วไม้นี้ก็ใส่ไปที่แดงอีก 10,000 บาทนะครับขอลดหน่อยขอลดหน่อย นะเสือพงษ์เนี่ยมีรูปภาพพร้อมคำบรรยายว่าถ้าเราเจอเค้าไพ่แบบนี้คุณต้องแทงแบบไหนต้องเล่นแบบไหนต้องเดินเงินแบบไหนทำให้คุณเนี่ยเล่นเป็นเก่งมากขึ้นแน่นอน 100% นะครับเห็นไหมไม้นี้ปอกเก้าอีกแล้ว ตามเค้าไพ่เลยเห็นปะ แดง2น้ำเงิน1แดง2น้ำเงิน1 2ตัด1นั่นเองนะครับ ไม่ยากเห็นไหมถ้าสมมติว่าคุณเล่นเป็นเล่นง่ายไหมครับเล่นง่ายแต่เค้าไพ่เนี่ยมันก็ไม่ได้ จะขึ้นสวยแบบนี้เสมอไปนะครับ ไม่ได้ขึ้นสวยแบบนี้เสมอไปก็พยายามดูกันด้วยพยายามเดินเงินกันด้วย คนจะเล่นทุนมากทุนน้อยจะเล่นมากเล่นน้อยเล่นหนักอะไรก็แล้วแต่ทุน คุณทุนน้อยไม่ต้องเล่นเยอะ ไม้ละ100ก็พอไม้ละ50ก็พอไม่ต้องบ้าเหมือนเสือพงนะครับ ไม้เมื่อกี้มันออกที่แดงตานี้ใส่แดงไปอีกหนึ่งครั้งครับ โอเคฝั่งนู้น7แต้มโอ้โหเสมอว่ะ ถ้าตามเค้าไพ่เนี่ยมันออก2ตัด1เนี่ยแดง2น้ำเงิน1แล้วเมื่อกี้ก็แดงอีก1ไม้นี้แม่งก็ไม่พ้นแดงแน่นอนใส่แดงไปอีก1ไม้ครับ เมื่อกี้ออกเสมอนะออกชนนะยัด 20,000 แม่งเลยหมั่นไส้ ไม้นี้ล่อไปที่แดงนะ 20,000 บาทเดี๋ยวดูนะครับว่าคนเล่นเป็นเนี่ยเขาเล่นกันยังไงต่างจากคนที่ใช้ดวงเล่นยังไงนะครับผม นะ ฝากไว้ด้วยจะได้เล่นเป็นกันนะครับ คุณเนี่ยบางคนเนี่ยเล่นไม้ละ100ถูก3ไม้เนี่ยพอป่ะกำไร300บาททำงานเนี่ยตั้งหลายชั่วโมง8ชั่วโมง12ชั่วโมงกว่าจะได้เงิน300จริงไหมค่าแรงขั้นต่ำ นะ ไม่ต้องอะไรเยอะแยะครับผม300ก็พอแล้ว300ก็ถอนแล้ว นะกำไรแล้วดีกว่าไปนั่งทำงานงกๆจริงไหม5นาทีได้เงิน300ทำงานบ้าอะไรเนี่ยเห็นปะไม้นี้แม่งบวกอีก 20,000 เป็นไง7แต้มนะครับฝากไว้ด้วยฝากติดตามคลิปเสือพงด้วยเดี๋ยวจะเอาให้ดูว่าเค้าไพ่เสือพงเนี่ยเป็นยังไงนะครับผม
นี่นะครับ เค้าไพ่ของเสือพงนะครับเสือพงจะเขียนไว้ประมาณนี้จะเป็นรูปภาพ กราฟพร้อมคำบรรยายว่าถ้าเราเจอห้องแบบนี้เราควรแทงแบบไหนนะครับนี่หน้าตาจะประมาณนี้นะครับจะทำให้เราเนี่ยเล่นเก่งขึ้นแน่นอนนะฮะ ใครอยากได้เทคนิคการอ่านเค้าไพ่เนี่ยแอดไลน์เสือพงมาได้เลยนะครับ